ก็คือเรื่องจริงไงและลงทุนเท่านี้โรงงานลงทุนเป็นกี่ล้าน แต่ยิ่งทำแล้วยิ่งยิ่งขาดทุนเห็นไหมเพราะงั้นวันนี้มันต้องตอบโจทย์กับชีวิตก่อนนะอันนี้คือข้อที่สองนะ
ครับ
มาดูข้อที่สามไอ้ข้อที่สองมันสุดยอดแล้ว นี่ครับ ข้อที่สามอ่านว่าอะไรครับ
โบนัสแล้วกัน
นี่คือตัวบอย ผมขออนุญาตเอาบอยไปหลักนะ
ครับ
บอยแนะนำแฟน คนที่เราแนะนำตรงจะเป็นชั้นที่หนึ่งก็เรียกว่าชั้น
เอ
คุณแนะนำกี่คนก็ได้แต่คนที่เราแนะนำจะเป็นชั้นที่หนึ่งแต่ถ้าเจนมาแนะนำพี่หน่อย พี่หน่อยนะเจนเป็นคนแนะนำนะ พี่หน่อยจะเป็นอะไร
เอาแล้วว่าข้ามจากอะไรคะ
อะไรกับบอย หลาน
อืมร้านครับ
พี่หน่อยมาแนะนำพี่พี่เป็นอะไรกับเธอเหลนโหลนหรือทุกคนแนะนำต่อกันไปกี่ชั้นครับ
เก้าชั้น
เธอไม่รู้จักแล้ว
อืม
เพราะอันนี้อาจจะอยู่ชลบุรี คนนี้อยู่ โกลกอันนี้อยู่หาดใหญ่นี่อยู่เชียงใหม่ขอนแก่นไม่ไม่เกี่ยวแล้วองค์กรเธอยิ่งแตกออกไปแต่ละคนเนี่ยเขาเติมเงินนะครับเพราะโทรศัพท์เขาเติมเงินได้ เขาเติมร้อยบาททุกคนครับจะวิ่งมาหาบอยหมดเลยคนละยี่สิบห้าสตางค์ตลอดชีวิตคุณเลย เขาเติมครับเชียงใหม่เติมโกลกเติมหาดใหญ่เติมขอนแก่นเติมเธอได้หมดทุกคนน่ะ ยังไม่หมดครับยังไม่พอครับเพราะระบบของเรา Shop and Pay คุณสมัครไซส์ S คุณนำร้านค้าเข้ามาได้แค่ร้านเดียว สมัครไซส์ M ได้สามล้าน L ได้กี่ล้าน
เจ็ด
แล้วถ้า เอ็กซ์ แอล ล่ะ
สิบห้า
รู้ไหมตอนนี้โรงแรมรีสอร์ทร้านทองอยู่ใน Shop and Pay เราเป็นพันๆล้านแล้วตอนนี้ แล้วคุณเป็นคนคีย์เองนะครับคุณเป็นคนนำเข้าเองนะครับ รู้จัก Lazada ไหม Lazada ย้ายมาย้ายฐานมาทำกับเราเยอะมากนะครับ อยากทราบไหมครับเป็นความรู้นะ เวลาบอยเอาของไปขายใน Lazada
ครับ
ของขายได้แต่บอยไม่ได้ตังค์นะครับ ต้องรอครบสามสิบวัน Lazada ถึงจะโอนเงินให้เราเอาเงินไปหมุนสักสามสิบวัน แต่ที่นี่ครับ บอยเอาของมาขายคนซื้อในระบบปึ้งบอยได้ตังค์เป็น real time เป็นนาทีเลยครับ ระหว่างได้สามสิบวันกับได้เป็นวินาทีคุณจะคุณอยากขายที่ไหนทีนี้
วินาที
เห็นอะไรยัง เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ไม่เข้าใจ สื่อสารตรงนะหลายๆคนยังปิดกั้นเลยเพราะไม่เข้าใจไงนึกว่าจะมาขายของแต่พอฟังแล้ว กลับมาขอบคุณคนที่มาบอกอะถ้าไม่ดีเขาไม่มาบอกเราหรอก แล้วธุรกิจนี้มันปลดล็อกกับความลำบากไหม ดูดิ คุณลงทุนครั้งเดียวตลอดชีวิตอะครับแล้วที่นี่เขามีระบบให้ดีมากๆแล้วก็มีแพลตฟอร์มให้คุณโพสต์ได้เลย
อืม
เปลี่ยนชื่อเป็นของคุณอยากดูไหมครับ คนทำกำลังนอนอยู่ ลูกชายพี่เอง
น้องเจเจ
นะครับ เขาเป็นโค้ชสอนออนไลน์เดี๋ยวน้องดูครับว่ามันดีขนาดไหน น้องไม่ต้องไปทำเรื่องยากครับเรื่องง่ายเราทำให้หมดแล้ว
ลูกชายเพิ่งจะได้เดือนตั้งหลายแสน
ลูกชายผมตอนนี้ก็เดือนเกือบสองแสนแล้วอะ
ขับรถ ขับรถให้ ขับรถให้พ่อ
เนี่ยครับ เขาสร้างขึ้นมาเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวสักครู่นึง เขาสร้างขึ้นมาเสร็จแล้ว โปรไฟล์ต่างๆอยู่ในนี้หมดเลย เห็นไหม คุณอยากรู้เรื่องราวของบริษัทนะครับ อยากรู้เรื่องราวของบริษัท เอาไปอ่านได้เลย นะครับอยากรู้เรื่องราวของโปรต่างๆก็อยู่ในนี้หมด เขาดูเขาเขาเธอส่งไปเนี่ยเขาเปิดอ่านเนี่ยเขาเข้าใจเลยเฮ้ย บริษัทมันถูกต้องตามกฎหมายไหมมันมีตัวตนจริงไหมน้องในนี้มีหมดเลยนะครับมีหมดเลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเห็นไหมครับเนี่ยเขาทำสวยมาก และแบบแบบนี้เธอไม่ต้องไปจ้างใครทำด้วยเขาทำให้หมดแล้วเออถ้าอยากรู้เรื่องราวของโปรเรื่องราวของบริษัทความถูกต้อง ที่เมื่อกี้เขาส่งให้อ่ะเออความถูกต้องอยู่ในนี้ครับ รวมถึงทนายอัจฉริยะ ดูหรือยัง
ยังครับ
อ่ะดูนะเจนดูตั้งใจครับกดเลยครับ เขาทำให้หมดแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภา ปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มีการยื่นเรื่องเพื่อให้มีการตรวจสอบบริษัท Top Up Tourist นะครับจากหลายๆหน่วยงาน นะฮะ
วันนี้มีเรื่องมาร้องทุกข์ต่อท่านรองโฆษกโชคข้อมูลนะครับ ในเรื่องของบริษัทท็อปอัพทูริสนะครับ โฆษณาหลอกลวงประชาชนนะครับ
หลอกลวง
ซึ่งตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับที่ Top Up Tourist นะครับได้ดำเนินการ ในการชี้แจงนะครับกระบวนการสืบสวนสอบสวนต่างๆ บริษัทที่ได้รับการอนุญาตประกอบธุรกิจขายตรงเนี่ย